สวัสดีครับ มื้อนี้มาอยู่บ้านครับผม อยู่บ้านแล้ว วันนี้น้องเพิ่นมาพามาหากินแบบบ้านๆ ครับผม น้องนี่ครับ นี่น้องซ้าย นี่สด นี่ครับ ผู้บ่าวไทบ้านเด้นี่ สดเบิ่งเด้อ สด
สดยังสด สวัสดีครับ
สดยังสด อันนี้จานสิทธิ์ครับ มือหยังก็ มือหยังก็
มือเชือด
มือเชือด นี่แหละครับ บรรยากาศหมู่บ้านผมครับ กลางเขากลางภู กลางป่าอ้อยครับผม ยังสิหมานบ่ได้ครับ สิหมานบ่มื้อนี้ ดำเนินการบริหารงานโดยสิทธิ์ลงเชือด บ้าน ผู้สาวไทบ้าน สาขาย่อย เสี่ยสดเด้อนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่ เจ้าของไร่อ้อย 100 กว่าไร่พุ้นเด้อนี่ แม่นของแกหมดเด้อนี่ นี่ขึ้นไปนี่ของสดหมดเด้อนี่ บ่แม่นว่าธรรมดาเด้อนี่ ผู้บ่าวไทบ้านนี่ บ่ต้องไปฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทยดอก อยู่บ้านนอกก็บ่อึดกิน งานบ่อึดเฮ็ด คันขยันน่ะ ป่าอ้อยบ่อึด เมืองนอกเมืองนา มาเบิ่งกันโลด ผู้ใดคิดฮอดบ้าน ลากเอาติหำ
บ่ บ่ มัดไว้นะ
โอ้
ให้เสียชีวิต ลกขาก่อน ให้ชีวิตลกขามัดมัน
สิทธิ์ลงเชือด ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
ที่มาได้ก็เพราะกรรมล้วนๆ เลยเหรอ
ที่มาได้เพราะฝีมือล้วน
ๆ กรรม กรรมลูกพี่
สามยกไม่เคยพลาด มวยดีตีสามยก
บ่ บ่ มีสามยก สีบ่ได้บ่สีเองนะ ป่าตองติดแล้วบัดนี้
หึ
ป่าตองติด
ใบตองอ่ะ
ป่าตอง
อีแท้เหรอเจ๊
ครับ เจ้าเชื่อผมบ่
บ่
บ่เชื่อก็จะเชื่อ
อีแท้ว่าสิทธิ์
บ่ บ่เชื่อ บ่ บ่มี บ่มีครับ บ่มี
เออ หมานแล้วเว้ย ตีน้ำตามๆ แล้ว
แต่มันดอกเป็นจังน่ะ
เนี่ยครับ ผู้บ่าวไทบ้านเสี่ยสด เจ้าของไร่อ้อย สดฟาร์ม ไร่อ้อยประมาณ 100 กว่าไร่แล้วครับ <laughs> รถ 10 ล้อ รถไถมีหมด เฮ็ดโตบ้านๆ แต่ว่ากันเศรษฐีของหมู่บ้านเด้นี่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในยูทูบนี่ คันผู้สาวนี่สนใจติดต่อได้ สดเบอร์โทร
093
093
106
106
2161
2161 <laughs> เนี่ยครับ เสี่ยสดเจ้าของไร่อ้อย รอคอยรัก อ้อมครับ เป็นบ้านหมู่บ้านชนบทเล็กๆ บรรยากาศจังซี่แหละครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา มีแต่ป่าอ้อยละบ้านผมอะ หอยจูบก็มีแต่
มีครับ มี
นี่แหละผู้บ่าวไทบ้านครับ บ่ได้ต้นทุนบ่สูงดอก กินหยังก็ได้ อยู่แบบบ่มีเงื่อนไข
กินเหล้าอย่างเดียว
กินเหล้าอย่างเดียว บ่มีเงื่อนไข อย่าไปตั้งเงื่อนไขกับชีวิตให้มากมาย กินได้ยังไงก็ขี้ออกคือเก่า
แม่นครับ
อย่าไปสร้างเงื่อนไขให้ชีวิต นี่ครับ วิธีไล่ปลาซิว เอาไฟแห้งรถน้องเอ้ย
ครับผม ย่านเปียกเจ้า
โอ้ย บ้าติ น้อยลงไล่นำกันอยู่นี่ เออ เข้าไป นี่ อันนี้
เปียกเจ้ายังวะ
ไม่ย่านหยัง
แต้ม แต้ม
นี่ถอดเสื้อครับ ซื้อสิทธิ์ครับผม น้องชายอยู่นำบ้านนี่แหละ ว่าแต่บ้าน ตะกี้ก็ขาใหญ่กันละนี่ก็ได้ ช่วงหลังขามันน้อย ฟาดคอยแต่พอเอ้ย สด ท้องขาวแล้วน้อง นี่ครับ เพิ่นพากันไล่แล้วครับ เพิ่นเริ่มพากันไล่แล้ว ไล่นำฝั่งนำหยังไป ตุ้ม ตุ้ม เอาแล้วติดสด สด กู้บ่ที่นี่
ครับ
บ่ เฮา วันนี้เฮาก็กู้บ่ กู้ก็ใส่ไหม เบิ่งนะครับที่นี่
ผลลัพธ์แค่แต่ละหน่วยแล้วบอกไว้ก็ได้
ธรรมชาติสิสร้างมาเอง อันใดก็ฝากถึงพี่น้องเมืองนอกเมืองนาเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมากดติดตาม ให้เบิ่งเอาครับ วิถีชาวบ้านนี่แหละครับ ที่บ้านๆ โอ้ย
บ่ได้ลวก
บ่ต้องเอาดอกหอยจูบ เดี๋ยวมีหม่องพาไปอยู่หอยจูบอ่ะ
แม่นบ่ โอ้ แต่ว่าหนองนี่มันหน่วยใหญ่เด้
โอ้ย นี่นั่นก็ใหญ่กันล่ะ ซ้ำสิกิน ว่าแต่อยาก
ไอ้ฟัง ไอ้เสียมึง
ว่าแต่อยากยังวะ
เดี๋ยวบ่ต้องไปเถียงเขา สัมปทานหมดแล้ว เสียสุดสัมปทาน เส้นลังเส้นสด
เป็นอะไรบ่เนี่ย
แม่นฮะ เอ้ย นึกว่าต่อว่าแม่นตัวนี้ เส้นสด เออ
เอาเนี่ย
ต่อเนี่ย เอิ้งเนี่ย พี่น้องเอ้ย ซ้ำอยากซ้ำได้กินอยู่บ้านเฮาน่ะ
มองไหน
ทางใดก็ได้เนาะ นี่แหละครับ เปิดหน้ามึงด้วย เปิดหน้าคนน่ะ โอ้ นี่แหละครับ ซ้ำได้กิน วันนี้เขาก็ใส่แล้ว เขาก็ใส่ต่อไหมบ่
ครับ
ต้องนับถือ นับถือ นับถือฝีมือ ครับ เดี๋ยวนะน้อง โอ้ ครับผมพี่น้องเบิ่งนะ
นี่ตัวไง
นี่ตัวใหญ่วะ หมกเด้นี่ หมกแล้วครับนี่ตอนแลง เนี่ยกินแลงครับผม หมกปลาซิว
บ่กินน้ำเด้อ สิไปอุดรอยู่
ไปลงขา
วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ไปนี่แหละครับ ไปมาไล่ปลาซิวไปก้อยตอนแลง หมกแน่ก้อยแน่ครับผม มากับน้อง น้องนี่กับมืออาชีพเลยครับ หาปลาแถวบ้าน เสี่ยสดเจ้าของไร่อ้อย 100 กว่าไร่ เอากด สวัสดีครับ ขอบคุณครับ